สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Tech Monday ครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปอัปเดตความรู้ทางด้านเทคโนโลยี กับแขกรับเชิญที่จะมาย่อยเรื่องเทคโนโลยีให้เป็นเรื่องง่าย กับผมรุ่งฤทธิ์เจริญสุขกุลครับ และตอนนี้เป็นตอนพิเศษนะครับที่ผมเชิญแขกรับเชิญมาให้ความรู้ใน private session กันเลยนะครับ และท่านแรกของเรานะครับคือพี่ฮิปปี้นะครับสมานชัยอภิธานอัมภัยกรรมการบริหารบริษัท Leowood จำกัดนะครับและเป็นเจ้าของช่องช่างเถอะ by พิปปี้บน TikTok ที่มีคนติดตามมากกว่า สองแสน คน และท่านที่สองนะครับคุณหมันวสันต์ติรางกูล Energy and Climate Transformation Evangelist ก็จะมาเล่าเรื่อง Climate Action เรื่องจริงๆแล้ว Climate Action ใกล้ตัวกับที่เราคิดนะครับบรรยากาศของงานวันนี้จะเป็นยังไง ติดตามพร้อมกันได้เลยนะครับ
Tech Monday Podcast brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้ มั่นใจกว่า
ก็ชื่อสมานชัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อฮิปปี้นะครับ เป็น ดี ที เอ็กซ์ รุ่นหนึ่งเอ่อวันนี้ก็จะมาแชร์นะครับ มาแชร์เรื่องของเอ่อ TikTok Marketing นะครับ ก็ผมทำมาสักพักหนึ่งนะมาพักทำมาพักใหญ่ๆละนะครับ อันนี้เป็นโซเชียลมีเดียทั้งหมดนะครับ main เนี่ยก็คือผมทำ TikTok เป็น main นะครับ ตอนนี้คนตามอยู่ สองแสนสองหมื่น นะครับ Facebook Page มีประมาณ หนึ่งพันหกร้อย follow นะครับ ไอ จี ไอ จี มีอยู่ ห้าหกร้อย follow หกร้อย กว่า follow นะครับ ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ YouTube มีสักสี่ร้อย กว่าอัน ก็ถือว่าทำเล่นๆ เอาที่มาก่อนละกันนะครับ ว่าทำไมผมถึงกระโดดลงไปทำตัว TikTok เอง เพราะว่า base แล้วเนี่ยผมเป็นผมเป็น Marketing นะครับ จะเห็นได้ว่าทุกๆ ครั้งทุกๆ move ของผมเนี่ยเราจะยึดเรื่องของ Digital Marketing เป็น main นะครับ เราเปิดเพจเป็นคนแรกนะครับ เราเข้าแพลตฟอร์มนะครับ แพลตฟอร์มหลักนะครับเอ่อนอกๆบลาบาเป็นเป็นเจ้าแรก เราเข้า Shopee Lazada เป็นเจ้าแรกนะครับ เรามีอะไรต่างๆเป็นเรื่องแรกๆทั้งหมด เพราะฉะนั้นเมื่อประมาณสักสองปีที่แล้วนะครับ ปลายปีเอ่อยี่สิบนะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบ ตอนนั้นเนี่ยเอ่อต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยส่วนตัวผมเองผมรู้สึกว่าเอ่อ influencer marketing นะครับกับ community marketing มันจะมานะเพราะนั้นเนี่ยปลายปี ยี่สิบ นะครับปลายปี สองพันยี่สิบ ผมเองก็ลงไปศึกษา ก็ต้องบอกว่าใช้เวลาศึกษาอยู่หลายเดือนนะครับ ประมาณสักสองเดือนนะครับ ก็ไป take คอร์สหนึ่งคอร์ส ใช้เวลาดูกับมันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็เลือกว่าเอ๊ะจะทำอะไรนะครับ ถ้าเป็นเมื่อสองปีที่แล้วนะผมเข้าใจว่าถ้ามาตรฐานนะครับ คนก็จะเลือกถ้าไม่ทำ YouTube ก็ทำเพจ ลองนึกไปเมื่อสองปีที่แล้วสักเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยคงไม่มีใครคิดจะทำ TikTok เพราะวันนั้นมันเป็นเรื่องของคนมาเต้นสวยๆ คนอยู่บ้านไม่มีอะไรทำโดนโควิดเล่นๆ อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นในวันนั้นน่ะมันมันต่างนะครับ สิ่งที่ผมเห็นเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นโซเชียลมีเดียที่ที่มานะครับ แล้วก็มันเป็นโซเชียลมีเดียที่น่าจะสามารถ earn เอ่อ free audience หรือว่า earn follower ฟรีได้ง่ายที่สุด ลองนึกภาพนะครับว่าผมทำเมื่อสองปีที่แล้ววันนี้ผมมีคนตาม สองแสน ฟอล นะครับมีคนตามอยู่ สองแสน ผมถามว่าถ้าผมตั้งใจทำ YouTube สองปีผมไม่รู้จะได้แสนอย่าว่าแต่แสนเลยผมว่า ห้าหมื่น ยังยากเลย นะครับณนาทีนี้ Facebook Page ที่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับถ้าถ้าใช้ถ้าทำเพจใน effort เดียวใน effort เดียวกันผมว่า แปดหมื่น ห้า สัก แปดหมื่น แสนหนึ่งก็คงโคตรเก่งละนะเพราะฉะนั้นเมื่อสองปีที่แล้วเหตุผลที่เรากระโดดเข้าไปที่ผมกระโดดเข้าไปก็คือผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะมานะครับก็นั่นคือนั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นจริงแล้วเนี่ย ผมศึกษาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เตรียมตัวค่อนข้างเยอะต้องบอกว่าในความรู้สึกเนี่ยมันอาจจะเหมือนเฮ้ยทำ TikTok เล่นๆสนุกสนานแต่ต้องบอกว่าเอาจริงแล้วเวลาพวกเราทุกคนนะครับมันมันมีค่านะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วเนี่ยผมผมมองว่ามันเป็น new direction ในการทำธุรกิจเมื่อสองปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้เวลาศึกษากับมันค่อนข้างเยอะก่อนจะลงมาทำงานนะครับลองนึกภาพว่าถ้าเราเชื่อว่ามันเป็นอาชีพเรากว่าจะขึ้นธุรกิจได้หนึ่งตัวเนี่ยเราต้องทำฟีสกัน โอ้โหทำฟีสกันเป็นเดือนนะครับเอ่อกว่าจะลงทุนเสร็จใช้เวลาครึ่งปีปีนึงใช้เงินหมดไปเป็นสิบ สิบล้านเตรียมตัวเป็นอย่างมากเพื่อจะลองธุรกิจที่สำเร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้และถ้าเฟลเนี่ย ก็เสียหายเงินเป็นจำนวนมาก แต่ลองนึกภาพว่าการทำโซเชียลมีเดียเองเนี่ยหรือว่าการทำหรือว่าการทำงานประเภทอย่างนี้เองเนี่ย ความคาดหวังสุดท้ายเป้าหมายสุดท้ายไม่ได้น้อยนะครับจริงๆแล้วสิ่งที่ได้มามันมากแต่ถามแต่เราใช้เวลาเตรียมตัวกับมันน้อย หนึ่งเรื่องนะครับที่ ที่อยู่ในต้องบอกว่าที่อยู่ใน mind ที่อยู่ในวิธีคิดผมมาตลอดนะครับ Marketing เอาไว้หาเงิน Marketing ไม่ได้เอาไว้ใช้เงิน นะครับอาจจะไม่ใช่กับ Corporate นะครับ Corporate มี budget ชัดเจนว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่เป้าหมายคือ lead แต่ไม่ใช่เป็นแต่สุดท้ายไม่ได้เป็นเงินไม่ได้เป็นต้องบอกว่าเป้าสุดท้ายไม่ได้ผูกอาจจะไม่ได้ผูกด้วยกำไรและเงินอย่างชัดเจนแต่ในมุมของ เอส เอ็ม อี นะครับในมุมของคนคนที่ทำธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้มีวิธีคิดตั้งต้นไว้ประมาณหนึ่งนะครับว่าถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย Marketing มันเป็นเรื่องการหาเงิน มันเป็นวิธีการหาเงินนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่วิธีการใช้เงิน นะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราทำอะไรก็ตามที่ผมทำเนี่ยมันจะมันจะต้อง lead ไปสู่การหารายได้ณวันสุดท้ายทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง TikTok Marketing ผมไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนจะจบหนึ่งชั่วโมงนี้ไปเฮ้ยสามารถจะถ่าย TikTok ได้ทำนู่นนี่นั่นได้จริงๆแล้วสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้กลับไปจริงๆคือวิธีคิดตั้งต้นนะครับว่าถ้าเราจะเริ่มทำกับมันเนี่ยเรา จะทำด้วยอะไรนะครับแล้วก็แล้วก็ทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าผมจะใช้คำว่า marketing นะครับวันนี้เรากำลังผมพูดถึงเรื่อง marketing นะผมไม่ได้พูดถึงเรื่องการมาเต้นแล้วก็มีคน follow เป็นแสนมาได้มาทำตลก blah blah คงคงไม่ใช่ตอนนี้เอ่อ TikTok เองมีคนดาวน์โหลด สามพัน ล้าน T billion สามพัน ล้านครั้งนะครับมีมียอดวิวนะครับมีมีวิวเนี่ยเอ่อ daily นะครับวันละพันล้านนะครับเอ่อหนึ่ง billion คลิปที่ถูกวิวในในแต่ละวันนะครับแล้วก็แต่ละคนตอนนี้ใช้เวลาประมาณเรา average เนี่ยใช้เวลากับมันประมาณสักสิบเอ็ดนาทีนะครับผมเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ละกันว่าผมเริ่มทำ TikTok เมื่อประมาณสองปีที่แล้วอย่างที่เราคุยกันนะครับผมเริ่มเมื่อประมาณ October ปียี่สิบผมใช้เวลาสามเดือนเนี่ยประมาณเอ่อใช้เวลาสามเดือนคน follow สามเดือนแรกเนี่ยประมาณสักคน follow แสนหนึ่ง นะครับผมคน follow ผมครบแสนภายในประมาณสักสามเดือน นะครับแล้วก็คน follow ผมเนี่ยครบ สองแสน ตอนประมาณแปดเดือน นะครับก็คือไม่ถึงปีนะครับเราใช้เวลาผมใช้เวลามาสักแปดเดือนนะครับในการในการทำในการทำ TikTok ให้มีคน follow ประมาณ สองแสน แล้วก็ทำอยู่ประมาณสักปีเศษๆนะครับปีปีนิดๆพอทำณวันนั้นเนี่ยเมื่อปีที่แล้วผมทำแล้วผมไม่เห็น นะครับผมไม่เห็นว่า Money Model มันคืออะไรผมหยุดไปประมาณสักเกือบเกือบหกเดือนน่าจะหกเดือนได้ นะครับแล้วก็เมื่อสักสาม สามเดือนที่แล้วเนี่ย ภาพของ TikTok ชัดเจนมากขึ้นมาก นะครับว่าเฮ้ยตัวเขากำลังพยายามทำตัวเขาเองให้เป็นหลายๆอย่างเป็นเป็นทุกอย่างจริงๆนะครับเออสามารถจะผมเริ่มเห็น Money Model ผมเริ่มเห็นวิธีการหาเงินของเขาว่าเฮ้ยทำแล้วจะได้อะไร ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้วเนี่ยผมก็เริ่มกลับเข้าไปทำใหม่ นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันต่างกับเมื่อปีที่แล้วสองปีที่แล้วที่ผมทำเยอะมากนะครับจริงๆแล้ววันนี้ TikTok เป็นเป็นทุกอย่าง สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นจริงจังก็ต้องบอกว่าเช่นถ้าวันนี้ใครดู YouTube นะครับวันนี้เราดู how to บน YouTube นะครับอ่าเช่นอะไรล่ะวิธีการเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งบ้านแต่งตัวหรืออะไรก็ตามตอนนี้ TikTok ก็เป็น แล้วก็น่าจะเป็นมากกว่านี้ลองนึกภาพว่าสมัยก่อนเนี่ย how to ต่างๆนะครับเช่น how to ถ้าอย่างผมอยู่ในกลุ่มวัสดุก่อสร้าง how to เปลี่ยนประตู how to เปลี่ยน บานพับสมัยก่อนก็จะอยู่ใน YouTube แต่เอ่อ YouTube เนี่ยปกติก็จะทำประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อให้ได้ ค่าวิวนะครับสองครั้ง มันก็เลยทำให้เราจะสังเกตได้ว่าคลิป YouTube เนี่ยย้วยหมดนะครับคือจริงๆเรื่องมันพูดจบได้ภายในสองนาทีไม่ต้องพูดกันให้ได้ เจ็ดแปด นาทีเพื่อให้ครีเอเตอร์ได้ตังค์ซึ่งแน่นอนครับถามว่าวันนี้ไม่ใช่ละคนเราก็จะ tend to tend to ทำให้มันสั้นลงนะครับพยายามจะทำอะไรให้มันให้มันให้มันกระชับขึ้นเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสุดท้าย how to ต่างๆก็จะถูก move ไปอยู่ที่ที่ TikTok คลิปฝั่งขวาเนี่ยคือคลิปแรกที่ผมถ่ายนะครับเดือนสิบวันที่เท่าไหร่จำไม่ได้ละ โคตรแข็งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกหรอกครับที่ใครก็ตามถ้าจะเริ่มทำอะไรแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแบบขัดหูขัดตาแบบมันมันเฮ้ยทำไมมันไม่ได้ก็ไม่แปลกเพราะว่าผมเมื่อปีกว่าๆที่แล้วก็ก็เหมือนกัน แล้วต้องบอกว่ากว่าจะถ่ายได้แบบนี้โอ้โหผมว่าตอนนั้นผมใช้เวลาถ่ายนาทีหนึ่งเนี่ยผมใช้เวลาถ่ายสักครึ่งชั่วโมงมั้ง นะครับติดแล้วติดอีกคัดแล้วแบบถ่ายแล้วถ่ายอีกตัดไปตัดมานะครับพูดซ้ำพูดอะไรก็ไม่รู้เละเทะไปหมดเสร็จแล้วพอตอนนี้มาดูก็ยังนั่งมาดูแบบดูขำๆเฮ้ยแม่งแบบทำไมตอนนั้นแบบมันเออให้มันดูตึงหนืดขนาดนี้จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าก่อนที่ผมจะปล่อยคลิปแรกเนี่ยผมใช้เวลาดูและศึกษาเนี่ยเป็นเดือนนะครับ ผมเป็นคนที่ดูเยอะผมเป็นคนที่ค่อนข้างแบบระวังตัวเพราะฉะนั้นผมใช้เวลาเยอะมากผมดูคนเป็นจำนวนมากดูว่าเฮ้ยอะไรที่แม่งคนคนอื่นเขาทำแล้วได้คนอื่นแล้วทำแล้วมันมาวางแผนตัวเองว่าวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเราจะทำอะไรผมถ่ายล็อตแรกผมถ่ายไว้ประมาณสักเจ็ดคลิปมั้งนะครับเลือกคลิปที่คิดว่าเฮ้ยมันแบบมันมันมันใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแรกก่อนก็คือเราต้องรู้ว่าจริงๆแล้วว่าเราจะทำ TikTok ไปเพื่ออะไรอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆนะครับแล้วที่เหลือมันถึงจะตามมาถ้าเรานึกภาพอะลองนึกภาพรายการทีวีนะครับอายุขนาดที่พูดทีวีได้นะครับคุยกับเด็กๆจะไม่รู้เรื่อง ก็ถ้าถ้าเรานึกถึงรายการทีวีนะครับเราดูรายการทีวีเพราะอะไร มันสนุกอ่า entertain นะครับดูพวกเกมโชว์นะครับดูอ่าดูตลกดูรายการที่เป็นความรู้นะครับเช่นเอ่อการตกแต่งบ้าน ดูข่าวนะครับเอออยากรู้เหตุการณ์บ้านเมืองอัปเดตข้อมูลให้ตัวเองฉลาดขึ้นหรืออะไรก็ตามนะครับก็ก็ว่าไป อาการเดียวกันเลยครับถามว่าจริงๆแล้ววันนี้ TikTok มันก็เหมือน มันก็เหมือนช่องทีวี ที่มีเป็นจำนวนมากแล้วคน จะเป็นคนเลือกดูเองเพราะฉะนั้นคำตอบมันก็จะกลับมาบอกเลยครับว่าเฮ้ยอ๋อเฮ้ยทำไมถ้า TikTok จะดังแปลว่าอะไร ก็แน่นอนเลยครับเราจะต้องให้อะไรเขาได้เช่นดูแล้วสนุก เช่นดูแล้วได้ความรู้ เช่นดูแล้วได้อัปเดตข่าวในแต่ละวันเพราะฉะนั้นภาพมันจะต้องชัดเจนว่าเราจะทำเราจะทำอะไร ถ้าเราต้องการสร้างตัวตนอย่างชัดเจน เป้าต้องชัดนะครับต้องคมเราอยากจะเป็นอะไรเราอยากจะเป็นนักการเงินเราอยากจะเป็นนักแต่งบ้านเราอยากจะเป็นคนจัดสวนเราอยากจะเป็นอะไรก็ได้ที่ที่เราเอ็กซ์เพรสจริงๆ แล้วก็นำเสนอสิ่งเหล่านั้นนะกลับไปให้กับคนดูวิธีการทำง่ายมากเลยครับหนึ่งเวลาการทำงานเนี่ยถ้าถามผมว่าถ้าใครอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ผมไกด์สั้นๆหนึ่งเป็นกำหนดปลายทางให้ชัดนะว่าอยากจะเป็นอะไร และถ้าจะให้คมกว่านั้นนะกำหนดปลายทางให้เรียบร้อยด้วยปลายทางแล้วอะ เราจะได้เงินจากใคร ถ้าวันนี้ผมย้อนตัวเองกลับไปได้ผมจะไม่ทำช่างเถอะ เพราะวันนี้คนที่ตามผมวันนี้ position ผมอะผมเป็นอินฟลูในสายตกแต่งบ้านคนที่มาจ้างผมก็คือเจ้าของวัสดุก่อสร้างแต่ถ้าถ้าย้อนเวลากลับไปได้แล้วมีคนมาสอนผมแบบนี้ผมจะไปทำรีวิวบ้าน รีวิว อาหารแพงอย่างเช่นบูมทลิตเป็นต้นไม่รู้หรอกว่าบูมทลิตตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่จริงแล้วเราถอดความสำเร็จได้ ทำไมบูมทลิตถึงโอ้โหมโหฬารเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้ position เขาคืออ๋อเขาคือตัวแทนที่คนที่ของคนที่ใช้ของแพงรีวิวของแพงเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าถ้าย้อนกลับไปได้ผมก็บอกว่าและนั่นคือแรงจูงใจในการทำงานเพราะฉะนั้นลองนึกภาพครับว่าถ้าเราจะทำจริงๆอ่ะจริงๆเราควรจะวางจากปลายทางนะครับว่าปลายทางคือปลายสุดๆเลยนะเพราะยังไงสุดท้ายอย่างที่บอกว่าจะทำแล้วไม่ได้เงินถ้าเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกว่า เวลาเราแลกมาด้วยเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนมันต้องมันต้องจูงใจมากพอที่จะทำงานให้เราทำงาน all the way นะครับเพราะฉะนั้นก็คืออ่ะวางให้ชัดนะว่าเราจะเอาเงินจากใคร ถ้าถ้าถ้าวางได้ไกลขนาดนั้นนะมันจะดีมากเพราะมันจะเป็นแรงจูงใจในระยะยาวเช่นทำแล้วออกให้แม่งรายได้ดีพอมันก็จะยิ่งทำยิ่งไปยิ่งทำยิ่งไป ทำทำแล้วถอยหลังกลับมาก็คือ เราอยากจะเป็นอะไรแน่นอนครับต้องไปเส้นนั้นให้คมคมตอนนี้ทุกๆเส้นบนทุกๆเส้นบน TikTok มีคนเดินอยู่แล้ว คนรีวิวบ้านคนรีวิวคอนโดคนรีวิวร้านอาหารคนทำวัสดุก่อสร้างคนตกแต่งบ้านคนเลี้ยงแมวคนเลี้ยงหมา ทุกเส้น มีคนสำเร็จอยู่แล้ว เพราะนั้นวิธีการทำโคตรง่ายเลยครับเช่นเราอยากจะเป็นกูรูหมาเข้าไป search เลยครับแฮชแท็กหมาน้องหมา น้องหมาน่ารัก blah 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 ไปหาคนที่ดังที่สุดสักยี่สิบสามสิบคนแล้วดูแม่งให้หมด สิ่งที่เราจะได้คือ คนดูอยากรู้อะไร คนดูชอบอะไร แล้วก็เอาเรื่องเหล่านั้นนะมาทำในสไตล์เราไม่ต้องคิดนะครับเสียเวลา เราคิดสิบอาจจะถูกแค่หนึ่ง ในความเป็นจริงคือไปดูนั่นแหละไปดูแม่งให้หมดเลยไปดูสักอย่างที่บอกครับไปเลือกสักสามสิบเจ้าแล้วดูแม่งแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยนะแล้วไปทำพอตแรกสักสามสิบตัวห้าสิบตัว แต่ทำใน way เรานะสุดท้ายยังไงต้องมี character ในตัวเราคอนเทนต์ก๊อปปี้ได้แต่ character ก๊อปปี้ไม่ได้ ใครที่บอกว่า TikTok มีสูตรสำเร็จต้องทำแบบนู้นต้องปล่อยคลิปตอนกี่โมงต้องปล่อยคลิปตอนสองทุ่มต้องปล่อยวันละสามคลิปผมพูดได้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ออกรายการได้เลยด้วย ไม่ไม่จริงอ่ะ สูตรสำเร็จไม่มี มันจะมีสูตรสำเร็จได้ยังไงครับในเมื่อ TikTok เมื่อหกเดือนที่แล้ว TikTok คือแพลตฟอร์มที่โปรโมทวิดีโอต่ำกว่าหนึ่งนาทีแต่วันนี้ TikTok พยายามโปรโมทตัวเองให้ยาวขึ้นตอนนี้ TikTok โปรโมทวิดีโอมากกว่าหกสิบวิแปลว่าเขาต้องการจะเริ่มไปกิน YouTube ไกลๆ TikTok ต้องปล่อยตอนสองทุ่มเวลา prime time เพราะมีคนดูเยอะที่สุด ผมก็ถามว่า ลองใช้ วิจารณญาณของพวกเราเองก็ได้ใช่ครับสองทุ่มอ่ะ มีคนดูเยอะสุดก็จริง แต่ another way round คนปล่อยแม่งก็เยอะสุดเหมือนกัน แล้วจริงเหรอถ้าเกิดว่าคนอย่างเราอะ ไปปล่อยตอนสองทุ่มพร้อมกับตัวพ่อตัวแม่เนี่ย คนไม่จะดูของเรา ผมเองเป็นหนึ่งคนที่ผมไปเลือกปล่อยตอนเที่ยง ในช่วงแรกๆอ่ะผมบอกได้เลยถ้าของผมเองวันเสาร์อาทิตย์ผมจะปล่อยประมาณสิบโมง สิบเอ็ดโมง ถ้าวันธรรมดาผมจะปล่อยประมาณสี่โมงห้าโมง ไม่ใช่เวลา prime time เพราะผมเชื่อว่า prime จริงๆโหแม่งทุกคนแม่งคืออาจารย์ทุกคนบอกหมดว่ามึงต้องปล่อยประมาณหกโมงถึงทุ่มนึงนะเพื่อให้คลิปให้เพื่อให้คลิปวิ่งสองทุ่ม แต่ถามว่าเรื่องจริงแล้วถ้าทุกคนปล่อยตามนั้นนะใครจะเป็นคนดู ก็ผมจะบอกว่าหลังบ้านสำคัญนะครับพวกนี้เป็นหลังบ้านเป็นหลังบ้านทั้งหมดนะครับถามว่า ทำไมคลิปปังง่ายมากเลยครับคลิปปังก็คือคลิปที่คนดูยาวคนดูจบเยอะ คนมี engagement เยอะนะครับแต่ว่าข้อดีของมันก็คือเห็นหมดทุกคลิปครับเห็นตัวเห็นตัวเลขเห็นทุกอย่างเหมือนกันหมด นะครับอันนี้เป็นคลิปล่าสุดประมาณ สามแสน นะครับก็จะเห็นว่า Data มันก็จะชัดก็มันก็จะมีอะไรให้เราดูเยอะขึ้นนะครับมากขึ้นสามารถจะคลิกได้เลยว่าคนไม่ออกตั้งแต่วินาทีไหนผมกำลังจะบอกว่า ตัวเลข Magic Number จริงๆอ่ะคือสองวินาทีนะ คนเกินครึ่งอ่ะปัดผมทิ้งไปตั้งแต่สองวินาทีแรกนี่คือคลิประดับแสนนะครับ นี่คือคลิประดับแสนวิวเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคุณเอาคนไม่อยู่ภายในหนึ่งวินาทีสองวินาทีแรกแม่งไปหมดแล้วจริงๆลองเข้าไปดูในคลิปเราเองก็ได้ครับหลังบ้านก็ได้ว่าจริงๆแล้วว่ามันไปตั้งแต่นาทีอย่างคลิปเนี้ยจบคนดูจบประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ average watch time ประมาณสัก average watch time ยี่สิบแปดวิ นะครับ เหมือนกันคลิปนี้ถือว่าเป็นต้องบอกว่าตอนนี้คลิประดับ สามแสน นี่ถือว่าเป็นคลิปที่ดีแล้วนะเพราะตอนนี้แบบจริงๆตอนนี้คนมันเล่นเยอะมากเอาเป็นว่าอันนี้มันเป็นแค่ part เดียวผมก็มาจะบอกว่าผมก็มาจะบอกว่าอันนี้คือ part as a as a individual ว่าเราทำอะไรกับมันได้บ้าง จริงๆมันจะมีสอง part ใหญ่ๆนะครับที่ยังพูดไม่ถึงเลยนะครับก็หนึ่ง part ก็คือเป็นเรื่องของการทำตัวเองเพื่อแบรนด์หมายความว่าเอาตัวเองไปทำในแบรนด์ ผมกำลังจะบอกว่าคนที่ทำเพื่อแบรนด์แล้ว success เนี่ยแม่งแทบไม่มีเลย ลองไปหาลองไปดูนะครับว่าลองไปดู ลองไปดู account TikTok ทั้งหมดนะครับมีใครที่บอกว่าเฮ้ยผมเป็นแบรนด์แล้วให้ความรู้แล้วมีคนตาม ไม่มีเพราะคนแม่งไม่เชื่อแบรนด์ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำเพื่อแบรนด์อย่าคาดหวัง พูดตามนั้นผมพูดตามนี้จริงๆเลยเพราะว่ามันเป็นไปได้มันมันเป็นไปได้ยากหน้าที่ของการโปรโมทแบรนด์เป็นหน้าที่ของ influ ใช้ influ โปรโมทแบรนด์แต่ไม่ได้ใช้ตัวเองโปรโมทแบรนด์หวังว่าทุกคนคงจะได้อะไรไปบ้างนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับเออจริงๆแล้วสำหรับผมเองผมว่ามันเป็นวันนี้ผมว่า TikTok เป็นทุกอย่างเป็นเป็นทุกอย่างจริงๆเป็นหมายถึงว่ามันเป็นมันเป็นอนาคตจริงๆเพราะฉะนั้น ถ้าจะเริ่ม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องเชื่อ เราถ้าผู้บริหารสูงสุดไม่เชื่อว่ามันใช่ มันไม่มีทางเกิด ถัดมาเราต้องรู้ว่ามันทำอะไรได้เราถึงจะไปสามารถใช้งานกับมันได้ ก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับแล้วก็ถ้าใครที่มีคำถามอยากจะได้ไอเดียอะไรเพิ่มเติมก็ยินดีนะครับถ้าจะพอช่วยเหลือกันได้ครับขอบคุณครับ
และในวันนี้เราก็ได้รับความรู้ทางด้าน TikTok วันจากพี่ปี้ไปอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับและในตอนหน้าเราจะเป็นยังไงนั้นติดตามพร้อมกันได้เลยนะครับ
Tech Monday Podcast brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้ มั่นใจกว่า